สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีความเห็นเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ถ้าเป็นรัฐบาลของก้าวไกล ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับ บอกว่านักเขียนซีไรต์เชื่อรัฐบาลใหม่ยกเลิกโครงการสวัสดิการของรัฐแน่ๆ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ วิมลไซนิ่มนวลซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์ วิมลได้โพสต์ข้อความใน Facebook นะครับโดยบอกว่าอย่างนี้ครับ โลภและเห่อของใหม่ สุดท้ายจะต้องเจอกับความสูญเสีย เงินที่เคยได้โดยผ่านโครงการสวัสดิการของรัฐจะสูญทั้งหมดถ้ารัฐบาลใหม่ยกเลิก และคงจะยกเลิกแน่ๆ เพราะว่าเป็นโครงการของเผด็จการ ลูกหลาน คนในครอบครัว คนหัวก้าวหน้าในชุมชน หัวคะแนนก็มีส่วนทำลายเงินทั้งหมดที่เคยได้ ทีนี้จะเหลืออยู่แค่สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือการคร่ำครวญหรือไม่ก็บ่นว่าเสียดาย แล้วก็บอกว่ารู้งี้ รู้งี้ กับวิธีที่สองคือการรอเงินจากรัฐบาลใหม่ ซึ่งก็หวังกันไปเหมือนหญ้าที่หวังว่าฝนจะตกในช่วงฤดูแล้งนั่นแหละครับ